เฮ้ยคนหน้าตาดีส่วนใหญ่เขาก็จะแวะมาซื้อนะ ส่วนคนหน้าตาไม่ดีเขาก็จะรีบเดินผ่านมาแล้วก็รีบเดินผ่านไป
แม่เจ๊ พูดขนาดนี้ผมก็ต้องซื้อแล้วแหละ แล้วแก้วมังกรนี่ขายยังไงอะเจ๊
แตงโมค่ะแตงโม
อ๋อแตงโมเออแตงโมนี่ขายยังไงอะ
เอ่อถ้าคุณต่อราคาก็โลสามสิบค่ะแต่ถ้าไม่ต่อก็โลยี่สิบบาท
โอเคครับผมเอาลูกนึงผมไม่ต่อราคาเลย
นี่ซื้อแค่ลูกเดียวเองเหรอระวังไม่มีคู่นะ
อ้าวเจ๊ทำไมเจ๊พูดจาแบบนี้ โอเคงั้นผมเอาสองลูก
สองลูกก็ใช่ว่าจะรักกันตลอดไปนะซื้อเยอะๆสิจะได้มีเมียเยอะๆไง
เออ ที่เจ๊พูดนี่ก็มีเหตุผลนะเออเจ๊นี่โน้มน้าวคนเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคครับงั้นผมเอาสี่ลูกไปเลยครับทั้งหมดสี่ลูก
อืมเมียหลวงสี่เมียน้อยสามทั้งหมดเจ็ดลูกโอเคปะ
เออโอเคครับเจ็ดลูกก็เจ็ดลูก งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเอารถเข็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมถือไม่ไหวคนเดียวถือไม่ไหวนะ
ได้เลยค่ะเร็วๆนะฉันรออยู่
โอเค
รอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา
เอ้ย คุณครับ คุณช่วยขนขึ้นรถซาเล้งผมหน่อยได้ไหมครับผมขนคนเดียวไม่ไหวไง
เออคืออย่างนี้ค่ะลูกค้าคือ แตงโมมันบอกฉันว่าเขาไม่อยากจะไปกับคุณแล้วอ่ะ
ฮะ คุณว่าอะไรนะ
เออคืออย่างนี้ค่ะแตงโมพวกเนี้ยมันเป็นเพศเมียมันไม่อยากจะแยกจากผัวมันนะคะลูกค้าสนใจซื้อผัวมันไปด้วยไหมคะ
โอ้ย แล้วไหนผัวมันนะ
ก็ไอ้ลูกใหญ่ๆนี่แหละค่ะตะกร้าเนี้ย
เดี๋ยว
เออคือ อีกสิบวันลูกค้าก็ต้องมาอีกรอบนึงนะคะ
อีกสิบวันต้องมาอีกรอบนึง มาทำไมอ่ะ
ก็เพราะอีกสิบวันน่ะลูกของพวกมันสุกร์แล้วไงคะคุณคงไม่อยากให้ครอบครัวของมันน่ะแยกจากกันหรอกจริงไหม
อ๋อ เข้าใจแล้วที่แท้ คุณก็แค่อยากหลอกขายแตงโมหมดให้ผมล่ะแตงโมหมดให้ผมล่ะใช่ไหม ที่แท้คุณก็แค่อยากหลอกขายแตงโมให้ผมหมดอ่ะใช่ไหมเออ
เออไม่ใช่นะคะฉันแค่ไม่อยากจะให้ครอบครัวของเขาแยกจากกันน่ะ
โอ้ย หุบปากไปเลย งั้นไม่เอาละไปละ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ไม่ใช่ค่ะเออคุณมีเงินสักห้าร้อยไหมคะ
มีสิทำไมอ่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะแน่จริงก็เอาออกมาดูสิ
อ้าวไม่เชื่ออีกหน้าตากูเนี่ยเหมือนคนไม่มีเงินห้าร้อยหรือไงวะ นี่ไง
ขอบคุณนะคะตอนนี้ฉันแถมนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวกูขายต่อก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเงินห้าร้อยเดี๋ยวกูขายให้ได้ มากกว่าที่กูเสียให้มึง แตงโมครับแตงโม น้องแตงโมไหมลองมาดมก่อนได้นะ แตงโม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 ลูกโตใหญ่ๆจมูกดูสันเป็นคม <laughs> เฮ้ยคนสวยครับคนสวยรับแตงโมไปรับประทานที่บ้านสักสองสามลูกหน่อยไหมครับ
อืมไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับคนสวยคนสวยลองมาชิมฟรีดูก่อนได้นะครับไม่คิดตังค์ครับผมถ้าอร่อยจึงเอาเงินซื้อก็ได้ครับผมไม่ซีเรียส
แล้วแตงโมลูกเท่าไหร่เหรอคะ
ลูกละสิบขีดครับฮะแค่เราเล่นนะครับคือลูกละห้าสิบบาทครับแต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อสิบลูกเนี่ยผมแถมให้เลยฟรีหนึ่งลูกครับ
โหซื้อสิบลูกแถมหนึ่งลูกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพูดอีกก็ถูกอีก
งั้นฉันเอาทั้งหมดสิบลูกเลยค่ะแต่ ฉันขอลูกที่แถมก่อนได้ไหมอะ
ลูกที่แถมก่อน อ๋อได้สิครับ เอ่อลูกที่แถมก่อนอ่าลูกนี้ครับนี่นี่ลูกนี้
โอเคค่ะ
นี่ลูกเออลูกนี้เป็นลูกที่แถมก่อนครับ
เออแต่ว่า สิบลูกมันก็เยอะไปหน่อยอ่ะฉันกินไม่หมด
อ้าว แล้ว
เออเอางี้ฉันซื้อกับพี่สิบลูกนั่นแหละทั้งหมดมันห้าร้อยบาทใช่ไหมงั้นฉันฝากพี่ช่วยขายให้ฉันหน่อยสิ
พูดอะไรของคุณแบบนั้นเล่านี่คุณยังไม่ได้ซื้อเลยนะไม่ได้จ่ายตังค์เลยสักบาทแล้วจะมาฝากผมขายได้ยังไงล่ะโอ้ยนี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
พี่นี่ไม่มีหัวธุรกิจเอาซะเลย แตงโมลูกละห้าสิบใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ฉันซื้อสิบลูกมันก็จะเป็นเงินห้าร้อยบาทถูกไหม
ใช่พูดอีกก็ถูกอีกพูดอีกทีก็อาจจะปากแตกนะเนี่ย เราเล่นเราเล่นอ่ะต่อแล้วยังไงต่อ
แล้วถ้าพี่ช่วยฉันขายทั้งหมดสิบลูกเนี่ยพี่ก็จะได้เงินเหมือนกันห้าร้อยบาทถูกไหม
อ๋อเข้าใจแล้วผมก็คิดว่าคุณจะมาหลอกผมซะอีกเออ
โหยฉันจะหลอกพี่ทำไมเล่าพี่วางใจเหอะนอกจากฉันจะไม่หลอกพี่แล้วอะฉันยังจะช่วยให้พี่ได้กำไรเพิ่มอีกนะ
ได้กำไรเพิ่ม ยังไงอ่ะ
คืองี้พี่
อ๋ออ๋อ
ยังค่ะ พี่ขายแตงโมลูกละห้าสิบใช่ไหมแล้วถ้าพี่ขายหมดสิบลูกอะพี่ก็จะได้เงินหกร้อยจากนั้นพี่ก็เอาเงินมาให้ฉันห้าร้อยบาทส่วนอีกร้อยหนึ่งเนี่ยพี่ก็เก็บไว้เองเพราะหนึ่งร้อยนั่นน่ะมันเป็นกำไรที่พี่ต้องได้เข้าใจปะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่แต่ถ้าจะให้ฉันรอจนพี่ขายหมดอ่ะฉันรอไม่ได้หรอกฉันมีธุระ งั้นเอางี้ พี่เอาเงินมาให้ฉันก่อนห้าร้อยบาทเพราะไม่ว่ายังไงอ่ะพี่ก็ต้องได้เงินในส่วนหนึ่งร้อยบาทของพี่อยู่แล้วถูกไหม
เออใช่ แต่เอ๊ะ เหมือนมันจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะ
ไม่ถูกต้องตรงไหน
ก็ก็แถวนี้คนเดินมันน้อยอ่ะถ้าเกิดผมขายแตงโมไม่หมดขึ้นมาทำไงอ่ะ อ่าจริงไหมคนไม่ค่อยคนไม่ค่อยเดินผ่านไงแถวเนี้ย
โอเคพี่งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาไปขายเองก็ได้พี่จะได้ไม่ต้องเสี่ยงด้วยไง
โอเคอย่างนั้นก็ได้ครับ
งั้นพี่ก็เอาแตงโมมาให้ฉันสิบลูกแล้วก็เอาเงินหกร้อยบาทให้ฉันด้วยเดี๋ยวฉันทอนให้พี่ร้อยหนึ่ง
แล้วทำไมผมต้องเอาเงินให้คุณหกร้อยด้วย
อ้าวก็ฉันเอาไปขายเองลูกละหกสิบถูกไหมทั้งหมดมันก็หกร้อยบาทห้าร้อยอ่ะมันเป็นต้นทุนของฉันส่วนอีกร้อยหนึ่งมันเป็นกำไรที่พี่ต้องได้เนี่ยทำไมคิดไม่ได้เนี่ยทำธุรกิจเป็นปะเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อเออมันเป็นอย่างนี้นี่เออ get อยู่ get อยู่
โอ้ พี่หัวช้าแบบนี้ระวังโดนคนอื่นหลอกเอานะ
อ๋อโอเคจ้ะอ่าโอเคโทษทีนะ
อืมไม่เป็นไรพี่
อ่ะนี่เอาไปเลย ขอให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะ
อ่าโอเคค่ะอันนี้ส่วนหนึ่งร้อยของพี่อ่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปเอารถเข็นมาใส่ให้นะ
โอ้ยได้เลยพี่
รอแป๊บนึง
โอเคโอเค
อ่ะถอยสิ
โอ้
โอ้อะไรเนี่ย
มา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 
ถือไว้ถือไว้
ได้ได้
อ่าโอเคนะ
แตงโม
อ๋อลืมลืม
เออ ทางนี้
เอา อ๋อ อายุมากแล้วเริ่มสมองสมองเริ่มไปแล้วน้องชีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้อายุ อ่าโอเค
โอเคก็โชคดีนะพี่ขอบใจนะ
โอเคไว้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะ
โอเค โอเค แฮ่ ไปแล้วนะพี่
อะไรแห่อะไร โอเคเจอกัน โอ้ขายหมดแล้วเว้ยขายหมดสักทีกลับบ้านได้ไอ้เฮียเฮียโอ้ ขายแตงโมไปสิบลูกได้เงินมาทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท ขายแตงโมไปสิบลูกได้เงินมาทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท ขายแตงโมไปเฮ้ย ขายแตงโมไปสิบลูกได้เงินมาทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท เฮ้ย ถูกเปล่าวะเฮ้ยนี่มึงหลอกกูนี่หว่าเฮ้ย กรรมกร ไม่ใช่กรรมกรกรรมกร กรรมกร